สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับมื้อนี้ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับมื้อนี้ออกมานาครับ มาเบิ่งสวนอ้อยพี่ครับอ้อย มาเบิ่งสวนอ้อยนะครับตรงนี้ก็มีต้นกล้วยอยู่ใกล้ๆเนาะนะครับ มาเบิ่งสวนอ้อยมานี่ อ่า ตอนนี้ก็พักผ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวกินข้าวเช้าเดี๋ยวหาอาหารเช้ากันมานี่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนี่คือไฮไลท์มื้อนี้ครับ นี่บักม่วง บักม่วงน้อย หรือว่าบักม่วงเขียวนี่แหละบักม่วงเขียวหรือว่าบักม่วงน้อยบักม่วงใบโบกนะนะครับหาเก็บบักม่วงกันบักม่วงมันก็เริ่มสุกแล้ว นี่ครับ ไปเก็บบักม่วง นี่ ได้มาแล้ว เก็บเก็บใส่คุไปพร้อม เก็บแล้วใส่คุไปน้ำเดือดสิไป เฮ็ดใบโบกเนี่ย นี่ เก็บไปแล้วใส่คุไป เก็บบักม่วง หาบักม่วงไปใบโบกผู้ลางคนที่อยากกินบักม่วงเนี่ยบักบักม่วงบักม่วงเขียว หรือว่าบักม่วงน้อยมันเริ่มสุกยามนี่แหละครับ เริ่มสุกยามนี่มันหล่นเด้นี่ใกล้เบิดแล้วเห็นบ่ครับ บักม่วงอยู่นะครับ ใกล้ใกล้จะเบิดแล้วเดี๋ยวเก็บได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปใบโบกก่อนเนาะเอาไปล้างก่อนนะครับ ครับสลันยางมาหมดนี่ก็มีบักม่วงเด้อันนี้แก้วขมิ้น อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นครับนี่ครับ พี่น้องได้เบิ่งแก้วขมิ้นจะโดกเคลื่อนต้นบ่ใหญ่ดอกต้นต้นประมาณถ่วมหัวน้อยเดียวนี่ คือประมาณสามสิบสี่สิบลูก นะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นพี่น้องที่เบิ่งอยู่อ่ะตอนนี้บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาหยังครับก็ถ่ายแบบธรรมชาติ มะม่วงแก้วขมิ้น นี่ครับเห็นบ่ เดี๋ยวไปใบโบกบักม่วงกันครับ ครับตอนนี้หลังจากที่ เก็บบักม่วงมาแล้วครับบักม่วงนี่เก็บเก็บมาแล้วเด้ เอามาล้าง ล้างหลังจากที่ล้างแล้วนี่ เสียเสียกันนี่ บักม่วง บักม่วงเขียวนี่ใบโบกได้สามหมากสามหมากแล้วด้วยนี่ ใบโบกแซ่บเลยแต่ในครับบักม่วงนี่ พี่น้องที่อยากจะกินบักม่วงแซ่บเวลาเขาใบโบกเขาก็แกะ แกะขวดมันออกก่อนเขาก็บีบเอาในออกครับ นี่บีบเอาในเป็นโบกสิล่ะ เห็นบ่ <laughs> เขาเอิ้นว่าใบโบก ข้าวเหนียวมาครับอัดลงไป ข้าวเหนียวอัดลงไปครับเอ้ยสุดยอดเลยนี่ พี่น้องที่ บ่ได้กินข้าวเช้าเด้อผู้ใดกินข้าวเช้าข้าวบ่แซ่บนี่ต้องกินบะม่วงใบโบกนี่ ส่วนมากกับ ถ้าเป็นคนอีสานก็บ่ต้องอธิบายหลายเนาะบ่ต้องบรรยายครับ อีสานบ่เจ้าอ่ะเบิ่งอยู่ <laughs> นะครับแต่คนอีสานนี่ ผู้ใดเคยส่วนมากอะ คนยุคเก้าสิบยุคแปดสิบนี่ สิผ่านรุ่นนี้แต่เด็กน้อยรุ่นใหม่เนี่ยอาจสิบ่เคยกินเด้นะครับเด็กน้อยรุ่นใหม่เนี่ยแต่ถามว่านี่อาหารสุดยอดเนี่ยเวลาเขากินทั้งสี่ครับ คั่นคั่นให้มันเข้ากันสิล่ะบักม่วง เขาเรียกว่าใบโบกสุดยอดท่านเดียว แซ่บไปแซ่บไป แล้วกินยังไม่ต้องหาหลายครับออกมานา นี่มาให้มานาเด้อ บักม่วงกับผมปลูกเองครับบักม่วงนี่ได้ เจ็ดปีแล้วหกเจ็ดปีได้ประมาณนี้ก็ได้กินแล้วไม่อยู่ มะม่วงเขียวหรือว่าบักม่วงใบโบกนี่อยู่สองต้นนะครับแล้วนั่นก็จะเป็นบักม่วงบักม่วงกะล่อนหรือว่าบักม่วงแก้นหล่อนนี่คล้ายๆบักม่วงปลานะมีอยู่ สี่ห้าต้นนะครับปลูกไว้ ก็จะกินแล้วก็มี มีโชคกันนั้นอีกนะครับ แล้วก็มีแก้วขมิ้นที่ที่เห็นเมื่อกี้แหละเป็น ปลูกเองกับมือครับอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นานี่ครับ วันนี้มานั่งกินข้าวอยู่ห่มไม้ห่มบักขามด้วยเนี่ยอยู่เถียงนาพอดีห่มสบายสบายเดี๋ยวอวยให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งห่มก่อนนี่ครับ ตอนนี้ก็รถจอดไว้อยู่ตอนนี้มีห่ม ร่มรื่นนะครับห่มสบายครับนี่มะม่วงตอนนี้เป็นห่มขามให้พี่น้องเบิ่งห่มขามนี่ครับ ห่มบักขามด้วย บักขามนี่บ่ได้ปลูกครับเกิดเอง มันอยากมาอยู่น้ำนะปลูกเอ่อตั้งแต่ต้นน้อยๆล่ะตอนแรกก็มีดฟันไปบ่อยากให้มันใหญ่ ฟันไปฟันมาบ่อยู่มันก็ใหญ่ขึ้นก็เลยปล่อยก็เลยเป็นห่มครับตรงนี้ก็สิเป็นเถียงนาพอดีเป็นห่ม นะครับเป็นห่มบักขามโอ้ยพี่น้องร่มรื่นครับ นั้นแล้วก็ได้กินหมากอ่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อนี่ใบโบกครับ แซ่บหลายแซ่บหลายนี่ใบโบกเด้อนะ โอ้ย อืม นี่ครับ เบิดตอนนั้นเดียว อันนี้นี่ในในบักม่วง ในม่วงที่เขาออก แซ่บไหมแซ่บไป อืม รสชาติกลมกล่อม <laughs> นะครับรสชาติกลมกล่อม อืม เขาอัดลงไปเนี่ย แล้วเขาก็เขาอัดลงไปในโบกมะม่วงเลยล่ะ ม่วงได้หลายเด้อ มะม่วง หลายอยู่เดี๋ยวล่างก่อน เวลาที่ผมกินข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง มาครับกินข้าวนำกันครับ อืม เวลาเขากินเนาะ เขาก็ เอาข้าวเดี๋ยวปิดปิดฝามันเข้าไปกันนี่ เอาข้าวยัดลงไป เห็นไหมครับ เอาข้าวยัดลงไป เขาก็จะคั่นคั่นคั่นเดี๋ยว คั่นคั่นให้มันเข้ากันให้มันให้มันเข้าเป็นให้เนี่ยบักม่วงนะ หรือว่าบอกคล้ายๆคล้ายๆข้าวเหนียวบักม่วงนะเพิ่นอันนั้นเพิ่นมุนเพิ่นมุนกะทิ มันกับปาดอันนี้อันนี้กับข้าวเหนียวบักม่วงกัน <laughs> ข้าวเหนียวม่วงกันเพราะเขา เขาเขาเนี่ยไปเขาก็คั่นคั่นบีบอันนี้เนี่ยบักม่วงมันจะเข้ากันเข้ากับบักเข้าแล้วก็ ผู้ใดบ่เคยกินลองพี่น้อง มันจะเป็นแบบ รสชาติแบบธรรมชาติมาก บ่มีน้ำตาลบ่มีกะทิ เป็นรสชาติธรรมชาติมากครับ ถ้าคนอีสานบ่ต้องบรรยาย <laughs> บ่บ่ต้องอธิบายอะไรเพิ่นเข้าใจเองครับผู้ใดที่เคยกินเนาะนี่ บ่ายโบก ยกโป้แถมโป้ นี่ครับ อืม อืม มันระเบิดอยู่ หลายมากหลายมาก พอเสร็จเขาก็เขายัดลงไปสิละ เขายัดแล้วก็บีบบีบบีบให้มันเข้ากันกับกับเนื้อบักม่วง นี่คือ อ่าเป็นข้าวเหนียวใบโบกครับ ผู้ใดที่ชมคลิปนี้เด้อ อยากจะกินข้าวแซ่บๆอยากกินบักม่วงแซ่บๆนี่ครับวิธีนี้ถ้าได้บักม่วงหน่อยไปครับหรือว่าเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับกดเป็นเพื่อนน้ำครับกดติดตามน้ำด้วยพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยว นี่บัดเดี๋ยวบักม่วงขึ้นมาแล้วนี่ล่างหลังจากที่ล่างแล้วพี่น้อง นี่ครับ บักม่วงเขียวเลยเนี่ย บักม่วงเขียวครับ หรือว่าบักม่วงใบโบกนี่ครับหลังจากที่ไปเก็บมาในร่างเรียบร้อยแล้วครับ ผู้ใดที่ชมคลิปอยู่ครับอยากกินบักม่วงแซ่บๆครับ เดี๋ยวเขาก็ นี่นี่ ที่จานบักม่วงแกะมันจะมีขวดอยู่ตรงนี้แกะขวดออก มันจะมียางอยู่หน่อยนึงเขาต้องเอาไปล้างน้ำก่อนครับล้างล้างน้ำ นี่ครับ นี่เบิ่งดูบักม่วงเบิ่งเนื้อบักม่วง แซ่บหลายแซ่บหลาย อย่างเออมันจะเป็นเนี่ยนั่นสิล่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน เอาข้าวเหนียวอัดลงไปไปทีนี้ โบกมันนี่โบกมัน เอาค่อยๆอัดลงไปก่อนหน่อยๆก็ได้ อัดลงไปพออัดลงไปแล้วเราก็บีบบีบ อืม แซ่บพี่น้อง อัดลงไปแล้วเราก็บีบเด้ ไอ้เนี่ยบักม่วงมันเข้ากันกับข้าวนะ นี่ครับไอ้เนี่ยบักม่วงมันเข้ากันน้ำข้าว เห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ยม่วงเข้ากับน้ำข้าว อันนี้เขาก็ กินได้เลยครับ อืม แซ่บไปแซ่บไป ครับก็อย่าลืมครับกดติดตามด้วยครับเด้อช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ ท่านจะได้พ้อคลิปใหม่ๆจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆก่อนไผครับก็อย่าลืมครับกดติดตามช่องดุษฎีชาแนลกับน้องสลาหนุ่มดุษฎีนะครับ ผู้ใดที่กดติดตามก็ขอให้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ตลอดไปโชคดีตลอดไปครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ